ไฟป่าคือไฟที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงธรรมชาติ เช่น เศษดิน เศษหญ้า กิ่งไม้ และใบไม้แห้ง รวมไปถึงต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ภายในป่า หรือสวนป่า จนเกิดไฟลุกไหม้ที่ปราศจากการควบคุม สามารถลุกลามต่อเนื่องไปได้อย่างอิสระเสรี โดยไม่มีขอบเขต ไฟป่านับเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ในสภาพอากาศแห้งแล้ง เมื่อมีประกายไฟจากฟ้าผ่า กิ่งไม้เสียดสีกัน เหตุภูเขาไฟระเบิด หรือเมื่อแสงแดดเกิดการตกกระทบ ผลึกหิน หรือส่องผ่านหยดน้ำ สามารถเป็นชนวนของการเผาไหม้ และก่อให้เกิดไฟป่าขึ้นได้เองตามธรรมชาติ องค์ประกอบของไฟป่า หนึ่ง เชื้อเพลิง คืออินทรีย์สารทุกชนิดที่มีคุณสมบัติติดไฟได้ง่าย หรือวัสดุไวไฟทั้งหลาย เช่น หญ้าแห้ง วัชพืช กิ่งไม้ ต้นไม้ พุ่มไม้ และตอไม้ รวมไปถึงอาคารบ้านเรือน ดินอินทรีย์ และชั้นถ่านหินที่อยู่ใต้ผิวดิน สอง อากาศ คือแหล่งสะสมออกซิเจน ที่สนับสนุนกระบวนการเผาไหม้ ซึ่งปริมาณและสัดส่วนของออกซิเจนในภายในป่า ณ จุดใดจุดหนึ่ง อาจแปรผันตามทิศทางของการเคลื่อนไหว และความเร็วลม สาม แหล่งความร้อน คือตัวจุดประกายไฟที่ทำให้เกิดไฟป่า ทั้งแหล่งความร้อนในธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า การเสียดสีของกิ่งไม้ หรือการระเบิดของภูเขาไฟ รวมไปถึงแหล่งความร้อนจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การตั้งแคมป์ไฟ การเผาหญ้า การเผาขยะ หรือการทิ้งก้นบุหรี่ข้างทางเป็นต้น องค์ประกอบของไฟป่าทั้งสามประการนี้ รวมเรียกกันว่า สามเหลี่ยมไฟ ซึ่งหากขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งไป ไฟป่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นหรือดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ชนิดของไฟป่า หนึ่ง ไฟใต้ดิน คือไฟป่าที่ลุกไหม้อินทรีย์วัตถุใต้ผืนดินของผืนป่า เป็นไฟป่ามักก่อตัวขึ้นในป่าเขตอบอุ่นบนพื้นที่สูง ซึ่งมีอากาศหนาวเย็น มีปริมาณอินทรีย์วัตถุสะสมอยู่ด้านบนหน้าดินหนาแน่น ทำให้ไฟป่าชนิดนี้สามารถเผาไหม้ลึกลงไปใต้ดิน และเคลื่อนที่ลุกลามไปอย่างเชื่องช้าใต้ผืนป่า โดยไม่เกิดเปลวไฟขนาดใหญ่ ดังนั้น ไฟใต้ดินจึงถือเป็นไฟป่าที่ตรวจสอบและควบคุมได้ยากที่สุด อีกทั้งยังเป็นไฟป่าที่สร้างความเสียหายให้แก่ป่าไม้มากที่สุด เพราะการเผาไหม้ใต้ผืนป่าได้ทำลายรากไม้เสียหาย ต้นไม้ส่วนใหญ่จะยืนต้นตายในเวลาต่อมา สอง ไฟผิวดิน คือไฟป่าที่ลุกลามไปตามผืนดิน โดยเผาไหม้เชื้อเพลิงบนผืนป่า ทั้งใบไม้และกิ่งไม้แห้ง ที่ตกสะสมอยู่บนพื้นดิน รวมไปถึงพุ่มไม้ กอหญ้า และลูกไม้ต่างๆ ไฟผิวดินพบได้ทั่วไปในพื้นที่ป่าทุกภูมิภาคของโลก ความรุนแรงของไฟจึงขึ้นอยู่กับชนิดและประเภทของเชื้อเพลิง โดยทั่วไปไฟชนิดนี้จะไม่ทำอันตรายต้นไม้ใหญ่ถึงตาย แต่อาจทำให้อัตราการเจริญเติบโตของต้นไม้ลดลงหรืออ่อนแอจนเกิดโรคต่างๆ สาม ไฟเรือนยอด คือไฟป่าที่ลุกลามจากยอดไม้หรือพุ่มไม้ต้นหนึ่งไปยังยอดของต้นไม้อีกต้นหนึ่ง เป็นไฟป่าที่มักจะก่อตัวขึ้นในป่าสนเขตอบอุ่น ไฟชนิดนี้มีอัตราการลุกลามรวดเร็วและเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เนื่องจากมีความสูงของเปลวไฟตั้งแต่ สิบ ไปจนถึง ห้าสิบ เมตร ในขณะเดียวกัน ลูกไฟจากเรือนยอดสามารถตกลงบนผืนป่า ก่อให้เกิดเปลวไฟตามผิวดิน ไปพร้อมๆกันอีกด้วย รูปร่างของไฟป่า การเกิดไฟป่ามักเกิดขึ้นจากการติดไฟในจุดเล็กๆ ก่อนขยายตัวเป็นวงกว้างตามเชื้อเพลิงและทิศทางลม โดยไฟป่ามีจุดเริ่มต้นจากหัวไฟ คือส่วนของไฟป่าที่ลุกลามไปในทางทิศทางลม และความลาดชันของพื้นที่ เป็นส่วนของไฟที่ลุกลามรวดเร็ว รุนแรง และอันตรายมากที่สุด มีเปลวไฟมากที่สุด หางไฟ คือส่วนของไฟไหม้ที่ในทิศทางตรงกันข้ามกับหัวไฟ หรือสวนกับทิศทางลม ทำให้ลุกลามช้าและควบคุมได้ง่าย ปีกไฟ คือส่วนที่ลุกลามขยายออกด้านข้าง โดยมีทิศทางตั้งฉากหรือขนานไปกับทิศทางหลักของหัวไฟ นิ้วไฟ คือส่วนที่ลุกลามไปในแนวแคบ ออกไปจากตัวไฟหลัก โดยนิ้วไฟแต่ละนิ้วจะมีหัวและปีกไฟ ผลกระทบจากไฟป่า ไฟป่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพแวดล้อมของโลก เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีส่วนทำให้โลกของเรามีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยเฉพาะไฟป่าที่เกิดขึ้นทางเหนือในป่าไม้เขตหนาว ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนสูงสุดในบรรดาระบบนิเวศบนบกทั้งหลายของโลก ในทุกๆองศาที่โลกของเราร้อนขึ้น ป่าไม้ต้องการฝนหรือหยาดน้ำฟ้ามากขึ้นราวๆร้อยละสิบห้า เพื่อชดเชยความชุ่มชื้นที่สูญเสียไป มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ล้วนได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟป่า ในแต่ละปีมีผู้คนราว สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คนทั่วโลกเสียชีวิตจากควันและไฟป่า โดยเฉพาะในแถบเอเชียและทะเลทรายซาฮารา รวมถึงฝุ่นและอนุภาคในอากาศ ซึ่งกลายเป็นมลพิษและเป็นภัยต่อร่างกาย นอกจากนี้สัตว์ป่าต่างได้รับผลกระทบจากไฟป่า ทั้งการสูญเสียชีวิต สูญเสียที่อยู่อาศัย และแหล่งอาหาร โดยเฉพาะสัตว์ที่มีขนาดเล็กและเคลื่อนไหวเชื่องช้า อย่างเช่น โคอาลา ซึ่งมีสัญชาตญาณตามธรรมชาติ คือการปีนป่ายขึ้นไปหลบบนยอดไม้ เมื่อเกิดอันตราย ดังนั้นเมื่อเกิดไฟป่าขึ้น สัตว์เหล่านี้จึงหมดหนทางหลบหนีโดยสิ้นเชิง ในอดีต ไฟป่านับเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาหรือวิวัฒนาการของป่าไม้ ทั้งช่วยคงสภาพโครงสร้างเดิมของป่า สนับสนุนการงอกเงยของเมล็ด และการเติบโตของกล้าไม้ทั้งหลาย รวมไปถึงการป้องกันการระบาดโรคและแมลง แต่ในปัจจุบันไฟป่าส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ราวๆร้อยละแปดสิบห้า ทั้งจากการเผาป่าเพื่อล่าสัตว์ การหาของป่า การตั้งแคมป์ไฟ การเผาขยะ และการทิ้งก้นบุหรี่ไม่ถูกที่ถูกทาง ซึ่งทำให้ไฟป่าเกิดถี่ขึ้นในสถานที่ที่ไม่ควรเกิด เช่น เกิดไฟป่าในพื้นที่ของป่าดงดิบ ซึ่งต้นไม้ส่วนใหญ่ไม่มีกลไกป้องกันไฟป่า ทำให้ไฟป่าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อทั้งสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศ จากเรื่องราวต่างๆที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน สืบค้นและเรียบเรียงโดยคุณคัทคณัฐ ชื่นวงศ์อรุณ ข้อมูลอ้างอิงมาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มูลนิธิสืบนาคเสถียร National Geographic Society ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะที่นำข้อมูลดีๆมาเผยแพร่สู่สาธารณะให้ได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจถึงปัญหา พร้อมทั้งหาแนวทางป้องกันร่วมกัน ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่